เพื่อนๆมากินแกงหัวตาล อร่อยนะคะเนี่ย แกงหัวตาล
อันนี้แกงหัวตาล
แกง
แกงหัวตาลค่ะ
ถุงละเท่าไหร่ละคะ
ถุงละสามสิบค่ะ
เนี่ยแกงหัวตาล อ่าเดี๋ยวซื้อไปฝากคนแก่ที่บ้านหน่อย
ซื้อเอาไว้ไม่เสียมั้งใส่ถุงไว้เสียไหม
ไม่เสียค่ะแกงใหม่
ใหม่ๆ
สุกใหม่ๆไม่เสียหรอกเนาะอ่า อืม
ได้ยัง
ได้แล้วค่ะ ที่ด้านหลังที่
อันนี้ใส่อะไรครับไก่หรือปลาย่างครับ
อันนี้ปลาดุกค่ะ
อืม
เรื่องของยายก่อนนะ
แกงหัวตาลใส่ปลาดุกค่ะอ่า
เขาขายของ
ปลาดุกอร่อยค่ะ
จะเดินมาซื้อลูก
นะคะเพื่อน
เข้าไว้
ไม่มีข้าว
อ๋อลูกตาลทางโน้นก็มีอ่า
เหรียญสิบ
อ๋ออ๋อถ้ายังไม่ได้นะ
ตาล
ตาลอยู่นี่
อืม
เดี๋ยวต้องรอขึ้นค่ะ
อืม
สักครู่นะคะใจเย็น
จ้าไม่เป็นไร ขอถ่ายลงคลิปหน่อยลงคลิปยูทูบหน่อยอ่า
ค่ะ
เพื่อนๆแกงหัวตาล
ค่ะมีแกงหัวตาล มีตาล
มีตาล
ยังไม่ได้ครับ
ถุงเท่าไหร่ไม่รู้ตาลโน่นตาลที่ช็อป
ตาลเฉาะถุงละห้าสิบ
อ๋อถุงห้าสิบอ๋อมีน้ำตาลด้วย
มี น้ำตาล มีตาลลอยแก้วค่ะ แล้วก็มีลูกลา
มีลูกลานใช่ไหมเดี๋ยว
นี่ให้ถุงอะไรอ่ะ
ถุงละสามสิบค่ะ
อืม
นับให้ถูกนับให้ถูก
ใส่เป็นสี่สิบ
นับ ทีละใบเลย
ใส่เป็นสี่สิบเลย
นับให้ดีนับให้ดี
อืม
ของป้ากี่ถุง
มีต้องนานยังไม่ได้เนี่ย
นี่นี่ให้พี่คนนี้ถุง
เอาให้ให้ให้ สี่สิบได้ยัง
อ๋อสี่สิบสี่สิบต้องรอแป๊บนึง
สามถุงนะคะ
อ๋อสาม
วันนี้เอาให้พี่เขาไป
อ่าสามถุง
ได้ได้ได้ ดูหน้าคนสั่งด้วยดิใครสั่งก่อนสั่งหลัง
อืม
ค่ะ
วัดละมุด วัดใหม่สุโขทาราม วัดศรีมหาโพธิ์มีงานปีเมื่อไหร่ก็ต้องมีแกงหัวตาลเท่านั้น นะเป็นอันรู้กันพระพุทธเจ้าทั้งจังหวัดมามาสามวัดต้องได้ฉันแกงหัวตาล ขึ้นชื่อลือชาเลยทีเดียวเชียวนะครับ
เพื่อนดูนะค ลมลมลม
วันนี้ใครอยากจะรู้
สามถุง
อ่าสามถุงค่
ว่ามันอร่อยขนาดไหน
เก้าสิบตอนสิบ
ะ
ไอ้แกงหน่อไม้คั่ว
บาท
อุ้ย
มาเจอแกงหัวตาลวัดใหม่แล้วผม
อะไรนะคะ ใช่
คุ้มใจ
จ้า อ่า
แล้วก็ให้ดีต้องแกงกับปลาช่อนด้วยนะ
นี่ อ้าวนี่มีอาตาล
ปลาช่อนนาด้วยที่สุดยอดเลยนะเอออ่ะ
อ้าวเพื่อนมาดูเฉาะตาล
ชมกันได้จะไปกินก็ได้นะ
เหรอ อ๋อ เนี่ย ได้แล้วสามถุงไป
ดูชมกินนะ
ซื้อได้สามถุงเลยเหรอ
ถ้าอยากจะกินก็ซื้อทำบุญเข้าวัดนั่นแหละเดี๋ยวกรรมการเขา
ซื้อไปฝากคนแก่ด้วยไงแกงแกง เนี่ยเนาะ
จะออกขมๆฟาดๆหน่อยไหม
ก็จัดเป็นผู้พระป่ามา
อืมฝาดฝาด
อ๋ออืม
มาถวาย
อ่าแต่ถ้าไปเข้าเครื่องแกงแล้วอะไรแล้วจะ
นะครับเป็นพุทธบูช
มันจะ
อ๋อที่เขา
า
ไม่ไม่
เอาแกงเอายังไงลุงเอาอย่างนี้เหรออ๋อ
นี่นี่นี่
นี่ไง
นี่เหรอ
ให้กับพี่น้อง
อ๋อ
ท่านสาธุชน
นี่เหรออืม
ที่อยู่ทางบ้าน ได้รับทราบกิจกรรม
แล้วก็ ขอขอซื้อสักถุงไปกิน
กิจกรรมวันอาทิตย์
อืม
กินด้วย
บูชาปีนี้ของทางวัดใหม่
อุดหนุนอุดหนุน
น่ะไปเอา
สุ
อุดหนุน
ไปเอานู่นเนาะ
โธารามนั้นมีอะไรบ้าง
อันเดียวกันไหมเจ้านู้น
เมื่อเช้า
เจ้าเดียวกัน
อ๋อเจ้าเดียวกันใช่ไหมเอาสอง
อ่าเจ้าเดียวกันนี้ก็ก็ทำนี่แหละเอาเอาไปขาย
เหรออ๋อ
ธรรมคุณสัมภาระวันที่สุดท่านได้รับประชาสัมพันธ์ไปแล้วว่ามี
เออ อ๋อทาง
น้ำ
กิจกรรม
นู้นเออ
น้ำตาลสดก็มีนะครับ
ตักบาตร
เหรอเดี๋ยวเอามาดูดูตรงนี้ดูตรงนี้อ๋อ
ตักบาตรทำบุญกันตั้งแต่ภาคเช้าแล้วนะ
อ้าว อ๋องั้นดูตาลอ๋อนี่เหรอตาลที่เฉาะแล้ว
อันนั้นก็เป็นกิจกรรม
อืมเนี่ย
แต่ภาคบ่ายเนี่ย
เนี่ยเอากี่ถุง
เป็นไฮไลท์ตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กเลย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบอืม
สมัยเด็กๆ
เอาสองถุง
ที่ วันอาทิตย์บูชา
อ๋อนี่ไงน้ำตาล
เขาแขก
อันนี้น้ำตาล
แขกตรวจวัดใหม่
อืม
เรา
อันนี้คือ
เผื่อใครจะกินก็ให้
อ๋อ
อ๋อ
กินไป
แล้วก็จะมายืนดู
เออ
เขาบอกว่า ถ้าอยากจะดูเปรต
เออเนี่ย
ลูกลานค่ะ
ลูกลานอ๋อ
ลูกลาน
ดูทางวัด
ไอ้ที่มันพอมันออกลูกเสร็จมันแม่มันก็ตายอะนะ
วัดไผ่โลตัว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ลูกฆ่าแม่
เดี๋ยวนะ
เปรตวัดไผ่โลตัว
ลูกค่ะแม่
<laughs> แล้วตรงนั้นอะไร
นี่ต้องดูเฉยๆ
อันนี้ลูกตาลเชื่อมค่ะลูกตาลลอยแก้ว
อ๋อลูกตาลเชื่อมอ๋ออืม
อะไรแก้วอ๋อ
แต่เปรตวัดใหม่สุคนธารามนี่สุดยอด
อ๋อ
บอกถ้าอยากไปดูเปรต
สี่ร้อยนะคะ
นี่จ้า
เนี่ยให้มาดูวัดใหม่สุคนธาราม
อืม
นะเรื่องเทพเทพไม่ได้เลยต้องมาดูกันนะ
<laughs> อ๋อ
เป็นเขาเรียกว่าไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะผู้เฒ่าผู้แก่
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อย่าพาลูกพาหลานมาชมขบวนต่างๆต้องมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
อ๋อนี่ เออนี่ก็สารสวยนะ <laughs> สารเป็นตะกร้า <laughs> เออสารเป็นตะกร้าสวย
ประยุกต์ให้เข้ากับสมัย
อืมอืมเอออืม
เข้ากับยุคเข้ากับสมัยแล้วก็เป็นที่น่า
อ่า
อิจฉา
มันเป็นลูกตาลนะคะ
บูรณา
เป็นเป็น
อย่างที่บอกแล้วว่า กิจกรรมแบบนี้ ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะทำได้ทำไม่ได้นะ
ใช่ค่ะใช่ กินเหมือนกินเหมือนลูกชิ้น
ต้องมีศรัทธาด้วยนะครับ
อืม อืม อืมอืม
ต้องมีศรัทธาบวกกับปัจจัยด้วยถ้ามีศรัทธาอย่างเดียวไม่มีเงินก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
อืม อืมอืม อืม
จะบอกว่าอ๋อเอาศรัทธาอย่างเดียวไม่ได้นะ
อืม
ก็จัดได้นะสองปีที่ผ่านมาถ้าอาศัยศรัทธาของคนในชุมชนจัดกัน
ภูมิ อ๋อภูมิปัญญาภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะอ่าเนี่ยอืมนะ
ไม่ได้ว่าจะต้องใช้ทุนทรัพย์ปัจจัยอะไรหรอกนะก็จัดกันในชุมชน
อ่า
แต่ว่าปีนี้ หน่วยงานต่างๆนะครับนะ
ถือถือให้หน่อยนี่มันร้อนกับไอ้นี่เอออ่ะ
ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับนะ ตัวตั้งตัวตีก็คงจะหนีไม่พ้นองค์การบริหารส่วนตำบลพระพุทธนะครับท่านนายกอธรศูนย์จันทร์
อ๋อนี่ไง อืมอืมเฉาะ อืม อืมทำง่ายง่าย
พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร
เนาะ
เจ้า
เราดูแล้วทำง่าย
เออ
ทั้งหมด องค์การบริหารส่วนตำบลศรีมหาโพธิ์นะครับท่านนายกอนุพงศ์ขำโสภาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเจ้าที่องค์กรทั้งหมด
เออทำง่ายง่าย เออ แล้วเมื่อวานลุงได้มาแข่งไหม ลุงชนะไหม
นะแล้วก็ได้รับความเมตตา
ได้ได้ลองอันดับ
ได้รองอันดับอ๋อ
อันนี้ต้องบอกเลยได้รับความเมตตา
อ๋อแสดงว่ามีคนเก่งกับลุงอีก
จากพระเดชพระคุณพระ
ระวัง
<laughs>
เทพ
ระวังมีดนะลูก
อ๋อ
ศาสนาภิบาล
ระวังมีดนะเนาะมีดนะ
เนาะทำง่ายเนาะ
นะปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาคสิบสี่เจ้าวาดวัดไร่ขิงพระรามหลวง
อ่า
ดูดูวิธีปอกเนี่ยปอกง่าย
เออ อืมดูสิเนี่ย
แล้ว
ธัญพรจำไว้เดี๋ยวเราไปปีนกัน
นะ ตำแหน่งของท่านนั้นมีอย่างมากมายมหาศาลนะ
ปกติผมใช้ปากปอกอ่ะ
เหรออ๋อเมื่อวานไม่มาแข่ง
มีโครงการหมู่บ้านศีลห้านี่ท่านก็เป็นอยู่
<laughs> ลุงมองหน้าเลย
ถ้าผมชนะ
แล้ว
เออเออ
ผมใช้นิ้วดีด
พวกวิทยาลัยสงฆ์อปล
เปิดประเด็นเลย
เออ
เยอะนะ
เออ
ขี้โม้ผม
ผมเองก็ไม่แน่ใจ
ขี้โม้
เฟือกหรือนิ้ว
ท่านจำหมด
ฮะ
เฟือกหรือนิ้วที่กระเด็นนะ
หรือเปล่านะ
นิ้วนิ้วกระเด็น
นิ้วนิ้วนิ้ว
พระ
เออโอ้ยทำง่ายจัง
ก็ดูลุงชอบไงแล้วนิ้วแย่ไปกระเด็นเลย
ท่านเป็นเป็นพระที่มีศักยภาพท่าน
อ๋อ
นี่ก็คือ
เป็นพระที่มีความเมตตา
อืม อืม
นะมีศักยภาพอย่างเดียวไม่ได้นะ
ตาลเจาตาล หัวตาล
อืม
พระบางรูปนี่มีความมีศักยภาพแต่ไม่มีความเมตตาก็เสร็จนะ
ผมสั่งอันนี้ไปแล้ว
นี่แหละ
อืม อืม
ทาง
อืม
พี่น้องชุมชนชาวบ้านวัดใหม่สุคนธาราม ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณนะที่เรารู้จักกันหลวงพ่อเจ้าคุณแย้ม
อืม
นะครับนะพระเทพศาสนาภิบาลเจ้าคณะภาคสิบสี่ เจ้าวาดวัดไร่ขิงพระรามหลวง
อืม
นะท่านนายกอาทรศูนย์จันทร์ท่านได้เข้าพบปรึกษาหารือ ท่านบอกจัดเลยเห็นดีด้วย
ๆอ๋อแล้วคนไหนที่แกงอยู่เป็นแม่ครัวที่แกง
นะ ท่านสนับสนุนมาเนี่ยสี่ห้าปีแล้ว
คนนั้นเหรออ่า นะ
นี่ใช่ไหม
นะ
อืม
ช่วยกันครับ
ท่านบอกจัดเลยเห็น
อ๋อ
เหรอ
ดีด้วยแล้ววันนี้ท่านก็
อยู่นี่ ทั้งขนมทั้งแกงอยู่นี่
เออ
จะเดินทางมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ด้วยพี่น้องครับ
ทั้งชุดเลย
ระดับเจ้าคณะภาค
เนี่ยดูข้าวสารสารก็สวยเห็นไหมสารสารตะกร้านะ
ท่านไม่ใช่เจ้าวาดนะสมัยก่อนท่านเป็นแค่รองเจ้าคณะภาค
อ่ะ สารตะกร้าก็สวย
เป็นเจ้าวาดพระไร่ขิงพระรามหลวงนี่คือนิมนต์ง่ายนะเอ่อ
เรียกว่าเฉาะตาล
ปัจจุบันเนี่ยท่านเป็นเจ้าคณะภาค
อืม
เจ้าคณะภาคเนี่ยก็ลองคิดดูเองก็แล้วกันนะนครปฐมสุพรรณบุรีสมุทรสาครกาญจนบุรีสี่จังหวัดที่ท่านดูแลอยู่
อืม
วันนี้กี่งานไม่รู้แหละแต่ที่แน่ๆวัดของท่านเองก็ยังมีการอบรมเจ้าวาดใหม่อยู่
อืม
รู้ได้ยังไง
ท่านก็ต้องเป็นประธานดูแลการอบรมอยู่แต่ท่านบอกไม่ได้
อืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง mayuree story ด้วยนะคะ
นายกอาทรไปนิมนต์
เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆมาฝากค่ะสวัสดีค่ะ
วัดใหม่สุคนธารามจะจัดงานตนี ท่านเองสนับสนุนมาทุกทุกปีปีนี้ก็จะต้องมา